บิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับเตรียมแบ่งเงินอัดฉีดถ้าเกิดคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้สัดส่วน 80 แล้วก็ 20 ครับ ผลงานถือว่าดีมากกับฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทำให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมมอบเงินอัดฉีดให้กับนักเตะทีมชาติไทย 10 ล้านบาทครับถ้าเกิดสามารถคว้าแชมป์มาได้นะครับรวมทั้งจะได้เงินรางวัลจากการคว้าแชมป์อีก 200,000 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 7 ล้านบาททำให้ยอดรวมเงินรางวัลและเงินอัดฉีดนั้นจะได้รับรวมกันถึง 17 ล้านบาทถ้าเกิดสามารถคว้าแชมป์อาเซียนได้เป็นสมัยที่ 5 ครับทำให้ทางล่าสุดนั้นบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลได้เปิดเผยว่าเตรียมจะแบ่งเงินรางวัลและเงินอัดฉีดสัดส่วน 80 ต่อ 20 ก็คือนักเตะฟุตบอลครับได้รับไป 80% และทีมงานสตาฟโค้ชรับไป 20% วันนี้ครับนักบอลนั้นจะเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิครับหลังจากที่บุกไปชนะเมียนมา 2-0 เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยในเวลาประมาณ 5 โมงเย็นวันนี้ครับก่อนเตรียมลงแข่งขันนัดที่ 2 ของรอบตัดเชือกเจอกับเมียนมาในวันพฤหัสบดีที่ 8 ธันวาคมนี้เวลา 1 ทุ่มตรงที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ